สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปเจอกับช่องมาดามไปแล้วค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งแมวข่อยพี่น้องเอ้ยแมวเลี้ยงมากพี่น้องเอ้ยแต่แม่นคุณเธอเลี้ยงมากอีหลีพี่น้องเอ้ยคันบ่ได้กินอาหารดีๆนี่ยี่ห้อดีๆนี่อารมณ์บ่ดีเด้อารมณ์บ่จอยนะคะนะเออเล่นนำเขาเขาก็บ่อยากเล่นนำนะคะอืมนะคะเนาะเขาอยากกินอาหารอันรสชาติดีๆนะคะยี่ห้อดีๆเขามักหลายนะคะเนาะมีตัวเดียวเลยเรื่องมากพี่น้องอืมตัวอื่นบ่เรื่องมากดอกตัวอื่นกินได้ทุกทุกยี่ห้อนะอืมแต่เจ้านี่เดี๋ยวเขาบ่ยอมนะคะนะ <laughs> สุดหล่อเนี่ยอืมสุดหล่อก็ดองงามข่อยนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ยอืมเอาใจยากอืมนี่ค่ะพี่น้อง อืมข่อยก็อ่อนซ่อนอยู่ดอกค่ะเขาก็ชอบแนวนะคะเนาะเขาก็ว่าน่ารักดีเนาะพี่น้องอืมพูดอะ บักดาวมีข่อยพี่น้องเอ้ยไปไสก็ไปนำนะคะเนาะอืมไปนั่งเฝ้าอยู่พุ่นล่ะอืมชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศยามมื้อเช้านำข่อยพี่น้องมึงแหน่เอ้ยเป็นไห้เป็นเฮือนอีหลีเด้ไปไสก็ไปนั่งเฝ้าอยู่หั่นล่ะอืม นั่นน่ะ อันมาจากเที่ยวพี่น้องอืมตกทางแรงมาจากเที่ยวก็นี่ล่ะอืมเขาก็มาสวัสดีข่อยจังซี่ล่ะพี่น้องอืมกระโดดใส่น่ะห่างเที่ยวบ่ต้องแล่นบอกดอกแล่นมาพู้นให้ยก สวัสดีมาแต่ไกลพู้นล่ะพี่น้องอืม นะคะพู้นน่ะโอ้ย นี่ล่ะชีวิตมาดามทรหดพี่น้องอืม ใส่ประตูกับประตูประตูอัตโนมือเด้อค่ะเด้อประตูนะอืมบ่ได้เลิศหรูอลังการคือเพิ่นดอกอืมค่ะเนาะ อืมได้ส่ำนี้ก็เอาได้ชีวิตหนึ่งแล้วค่ะพี่น้อง อืมขอให้แต่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเนาะ